ยี่ปั๊ว งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขเด่น สอง เจ็ด แปด หก เลขชุดสองตัว สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ระวังเบิ้ล สองสอง แปดแปด เลขชุดสามตัว สี่สองศูนย์ ห้าสองศูนย์ เก้าสองศูนย์ สามสองศูนย์ สี่แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ สองสองศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ ปกนิตยสารลาภลอยงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขเด่นในตาราง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม เลขเด่นในตาราง หนึ่ง เจ็ด เข้าสองตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารลาภลอยจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ สองห้า สองเจ็ด สองศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ มิสเตอร์บอลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขวิ่ง เก้า เลขชุดสามตัว หกหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า หกห้าสาม เจ็ดห้าสาม แปดห้าสาม เลขชุดสองตัว หนึ่งเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ห้าสาม หนึ่งห้า